โอ้ย ครับ ก่อนแล้วก่อนแล้วมาเร็วมาเร็วผมไม่ไหวแล้ว
อ่ะไปสิครับไป
ฝั่งไหนฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ มาเร็ว ผมไม่ไหวแล้ว
เป็นไรครับ
ปวด
ปวดอื้อ
ผมไปก่อนผมไม่รอแล้ว
<laughs> มาชั้น9นะคะ ทั้งหมดมี16ชั้น
ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็รีบเดินไปเลยลูก นำไปก่อนเลยครับ
โอ้ยห้อง
ห้อง9180 ครับ
แม่เปิดให้หน่อยครับ แม่เปิดให้หน่อยครับผม
ครับครับเอา
เปิดไม่ทัน
เอาเอาเอาไม่ไหวแล้ว
แล้ว
อุ๊ย มีอะไรอยู่ในห้องครับ เสียบการ์ดด้วยครับ
เขาหันมามองเราทำอะไรอย่าเพิ่งทำให้มันเป็นท่าอะไรทั้งสิ้นนะคะปล่อยและให้น้องกับพ่อเขา
ค่ะ เขามาปูที่นอนให้เราแล้วนะคะ
ไม่เปิด
ไม่ไหวแล้วนะคะ มีเด็กเข้าห้องน้ำแล้ว